จอร์จ แฮร์ริสันเคยไม่เชื่อในพระเจ้า แต่เพลงที่ดังที่สุดของเขากลับเป็นเพลงที่พูดถึงพระเจ้าของชาวฮินดู
Really wanna see you, Lord, but it takes
เบื้องหลังเพลง My Sweet Lord ของจอร์จ แฮร์ริสันคือเหล่าทวยเทพ by จิรภิญญา สมเทพ ถ้าพระเจ้ามีจริงผมก็อยากจะพบเขา มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะเชื่อโดยที่ไม่ได้รับการพิสูจน์ อันนี้คือคำพูดของจอร์จ แฮร์ริสันที่พูดถึงพระเจ้า คือจอร์จที่เป็นสมาชิกวง The Beatles เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่เชื่อใน God ของศาสนาคริสต์ แม้ว่าเขาเนี่ยจะเติบโตมาใกล้ชิดกับศาสนาคริสต์มากๆ ความไม่เชื่อของเขาเนี่ยมันทำให้เขาถึงกับประกาศตัวเองว่าเขาเป็นผู้ไม่นับถือพระเจ้าเลยทีเดียว ซึ่งที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยแม่ของเขาพาเขาไปที่โบสถ์ด้วยตลอดเวลาแล้วก็พาไปฟังสวดพาไปฟังเขาพูดถึงพระเจ้ากันอย่างเงี้ยทำให้เด็กชายจอร์จเนี่ยรู้สึกว่าเขาอยากเห็นหรือว่าอยากเจอพระเจ้าตัวเป็นๆสักครั้ง แต่ว่าไม่ว่าเขาจะทำยังไงหรือว่าจะไปถามใครผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนเนี่ยก็ไม่มีใครให้คำตอบเขาได้ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เจอหรือว่าได้เห็นพระพักตร์ของท่าน เขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อเราเห็นท่านไม่ได้เนี่ยงั้นก็ขอไม่เชื่อดีกว่าหรือว่าไม่เชื่อละกัน เด็กชายจอร์จเนี่ยเขาก็ได้เติบโตขึ้นมากลายเป็นสมาชิกวง The Beatles แล้วก็ความไม่เชื่อต่างๆของเขา ความไม่ศรัทธาเหล่านั้นเนี่ยมันก็ยังติดตัวเขามาอยู่จนถึงปัจจุบันจนถึงตอนที่เขาโตเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยกลับไปสนใจหรือว่ากลับไปศรัทธาพระเจ้าอีกครั้ง เพียงแค่ว่าครั้งนี้พระเจ้าที่เขาสนใจมันไม่ใช่พระเจ้าของชาวคริสต์อีกแล้ว แต่ว่าเป็นพระเจ้าของชาวฮินดู ซึ่งหลังจากที่เขาหันกลับมาสนใจพระเจ้าเนี่ยเขาก็ศรัทธามากจนถึงขนาดที่แต่งเพลงให้เลยทีเดียว ซึ่งเพลงนั้นก็ไม่ใช่เพลงอื่นไกลที่ไหนแต่ว่าเป็นเพลง My Sweet Lord เพลงที่ดังที่สุดของเขานั่นเอง ในช่วงยุค หกสิบ ที่เป็นยุครุ่งเรืองของ The Beatles เนี่ยวัฒนธรรมตะวันออกเนี่ยก็เริ่มเข้ามาในโลกตะวันตกมากขึ้นแล้ว หลายๆ คนไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าเป็นนักการเมืองหรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยก็เริ่มสนใจศึกษาวัฒนธรรมตะวันออกมากขึ้น ซึ่ง The Beatles ก็โอบรับเอาความคิดนั้น แล้วก็เอาวัฒนธรรมตะวันออก เสียงดนตรีตะวันออก หรือว่าเรื่องราวของตะวันออกอย่างโดยเฉพาะอินเดียหรือว่าซีกโลกทางนั้นเนี่ยมาใส่ในเพลงเขาไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆ หรือว่าท่วงทำนองต่างๆก็ตาม ซึ่งจอร์จเขาก็ได้เจอพระเจ้าของเขาที่อินเดียค่ะ ซึ่งมันเกิดจากการที่เขาเนี่ยได้เจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ชื่อว่าสวามีปราภูปดา ซึ่งอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์นักสอนจิตวิญญาณชาวอินเดีย ซึ่งคำพูดคำหนึ่งของอาจารย์ท่านนี้ที่สะกิดต่อมศรัทธาของจอร์จขึ้นมาอย่างจังเลยก็คือคำที่บอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริงเราต้องสามารถเห็นพระองค์ได้จอร์จเองเนี่ยเขาน่าจะรอคำนี้มาทั้งชีวิตเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้สงสัยหรือว่าอยากรู้ อยากพิสูจน์ อยากหาความจริงในหลาย ๆ อย่างอยู่เสมอ ซึ่งการที่มีคนบอกกับเขาว่าเขาสามารถเห็นพระเจ้าได้เนี่ยก็ทำให้เขากลับไปศึกษากลับไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระเจ้าของโลกตะวันออก หรือว่าเหล่าทวยเทพของศาสนาฮินดูมากขึ้น ในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าคนที่เขาอยากจะ นับถือหรือว่าอยากศรัทธาอย่างจริงจัง ก็คือพระเจ้าที่ชื่อว่าพระกฤษณะ ซึ่งในหลักศาสนาฮินดูเนี่ยก็เป็นพระผู้ปกป้องนั่นเอง จริงๆเพลง My Sweet Lord เนี่ยมันเป็นเพลงร้องเล่นที่ตัวของจอร์จเนี่ยเขาได้ร้องขึ้นมาฮึมฮัมขึ้นมาในช่วงปี หนึ่งเก้าหกเก้า ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โดยทีแรกเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะเอาเพลงนี้ไปใส่ในอัลบั้มตัวเอง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไรดีอย่างเงี้ยเขาก็เลยมอบให้เพื่อนคนหนึ่งที่เป็นนักดนตรีใน Apple Record ด้วยกันไป ก็คือคนที่ชื่อว่า Billy Preston แต่พอเขาได้เริ่มทำอัลบั้มชุดที่สามของตัวเองก็คือ All Things Must Pass เนี่ยก็มัน overall ของอัลบั้มเนี่ยมันก็มีความพูดถึง พระกฤษณะพูดถึงศาสนาฮินดูอยู่ประมาณนึงเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากจะเอาเพลงนี้กลับมาอยู่ในอัลบั้มด้วย เขาก็เลยเอามันกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง ซึ่งความน่าสนใจของเพลงนี้ก็คือการที่ภายในเพลงเนี่ยมันบรรจุทั้งคำว่าฮาเลลูยาหรือว่าแปลว่ามันเป็นคำสรรเสริญพระเจ้าของชาวคริสต์กับคำว่าฮาเรกฤษณะซึ่งเป็นคำสรรเสริญพระกฤษณะของชาวฮินดูมาอยู่ในเพลงเดียวกัน ซึ่งพอปล่อยออกมาเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงแรกที่กลายเป็นเพลงดังหลังจากสมาชิกของวง The Beatles แต่ละคนก็วงแตกแล้วก็แยกย้ายกันไป แม้ว่าพระเจ้าที่จอร์จเขาศรัทธาจะเป็นพระเจ้าของฮินดูอิซึมแต่จอร์จเขาก็บอกว่าภายในเพลง My Sweet Lord อ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ผูกติดหรือว่าโยงใยกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ว่ามันคือเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่อาจจะนับถือศาสนาไหนก็ได้ แต่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขามีความผูกพันหรือว่ามีความอยากพบอยากเจออยากเห็นพระเจ้ามากๆเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังเพลงหนึ่งแม้ว่ามันจะมีกระแสต่อต้านในด้านลบอยู่บ้าง ก็คือกระแสจากคนที่เขาเป็นคริสตศาสนิกชนที่มองว่าการเอ่ยนามพระเจ้าของเขากับพระเจ้าองค์อื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ หรือด้านลิขสิทธิ์ของเพลงที่มันดันไปมีความคล้ายคลึงหรือว่ามีท่วงทำนองที่คล้ายกับเพลง He's So Fine ของ The Chiffons ซึ่งก็ทำให้ต้องเป็นคดีเป็นฟ้องร้องแล้วก็ต่อสู้คดีอยู่นานพอสมควร แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงอมตะที่อยู่คู่โลกดนตรีอีกเพลงหนึ่งเหมือนกัน ฝากติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับดนตรี People Music ได้ทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ